สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม วันนี้เราก็จะพาท่านๆนะครับ มาทำความรู้จักกันกับสมุนไพร ที่ มีประโยชน์มากมาย และทางยุโรปเนี่ยเขาก็จะฮิตและก็ฮอตกัน แต่ทางภาคเหนือเนี่ยเขาก็ปลูกกันพอสมควรนะท่านผู้ชม แต่เราก็จะเห็นสมุนไพรชนิดนี้นะอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์ต่างๆ และก็สื่อต่างๆมากมาย นะครับ และก็ในโลกของออนไลน์ต่างๆ เพราะเป็นสมุนไพรที่ช่วยลดอาการผ่อนคลาย ความวิตกกังวล และทำให้ มีอาการนอนหลับ หลับลึกซะด้วยนะครับ ก็คือส่วนมากเนี่ยเขาก็จะเอา ชาคาโมไมล์เนี่ยไปทำในรูปแบบของชาชงดื่มนะท่านผู้ชม ก็เหมือนกับดอกเก๊กฮวยที่โจได้นำเสนอกันนะครับว่าวันนี้ ดอกคาโมไมล์เป็นสมุนไพรที่มีคุณค่าทางด้านโภชนาการ มหาลัยต่างๆเนี่ยก็มีงานการวิจัยมากมายท่านผู้ชม เพราะมีสารอนุมูลอิสระต้านเซลล์มะเร็งอ้าวนะครับ และก็บำรุง ระบบการย่อยอาหารได้ดีขึ้น ก็คือการย่อยอาหารของเราเนี่ยท่านผู้ชม มันก็จะมีแบบถ่ายไม่ค่อยออกบ้างถ่ายเป็นก้อนบ้างถ่ายเป็นขี้แพะบ้าง และแต่นะครับระบบการย่อยอาหารของเราเนี่ย สมุนไพรคาโมไมล์ก็จะเป็นสมุนไพรทางเลือกนะครับ เดี๋ยวโจก็จะมีจอใหญ่ๆให้ดูนะครับว่าดอกเขาเป็นอย่างไร แต่นี่ก็คือ background นะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือต้นจริงๆเลย ที่โจได้ทำการเพาะปลูกนะครับหว่านไว้นะครับ แล้วก็ทางด้านหลังนี่ก็ใช่นะครับ เป็นแปลงเลย อันนี้ยังไม่ออกดอกแล้วก็มีไม่ออกดอกก็มีคือมันรีบตามอากาศไง คืออากาศบ้านโจเนี่ยหนาวก็ประมาณ 18-19 องศาเนี่ยตอนกลางคืนนะครับ ช่วงนี้ก็คือประมาณนั้น แต่ว่าก็จะมีบางช่วงอยู่ประมาณ 15 14 13 อะไรประมาณนี้นะครับ แต่นะครับ 12 นี่ยังไม่เจอท่านผู้ชม นะครับ แต่ว่าอุณหภูมิประมาณ 18-19 เนี่ยดอกคาโมไมล์เนี่ย ก็โอเคสำหรับที่มหาสารคามนะท่านผู้ชม วันนี้เป็นการเสนอการเซิร์ฟที่เรามาพูดกันว่านะครับ ในการเอาดอกคาโมไมล์เนี่ยช่วยในการผ่อนคลายความตึงเครียด คลายความวิตกกังวล อย่าลืมนะว่าสมัยนี้นะครับ ก็มีปัญหารุมเร้านะครับ มากมายทางด้านชีวิต ค่าใช้จ่ายต่างๆ ทางด้านเศรษฐกิจต่างๆ ทางด้านปัญหาครอบครัว ปัญหาในการซื้ออยู่ซื้อกินการใช้เงินใช้สอยเงินต่างๆนะครับ แม้แต่ในการเข้ากับเพื่อนฝูงนะครับ เข้าเพื่อนฝูงยังไงก็คือในสำนักงานนะครับเราก็บางทีทำงานเครียดๆอยู่ มันก็สมุนไพรชาคาโมไมล์เนี่ยก็จะช่วยผ่อนคลาย แต่สำหรับวันนี้โจฮักนะสารคามลุงโจสมุนไพรเนี่ยก็จะมาแนะนำนำเสนอนะครับ ให้รู้จักกันนะครับว่า ภาคอีสานก็ปลูกได้เช่นกันท่านผู้ชมนะครับ ภาคไหนๆก็ปลูกได้แต่ว่าหน้านี้จะเป็นการที่รีบในการที่จะออกดอกคือ อย่างเราทำนาข้าวเนี่ยเขาก็จะรีบออกดอกออกข้าวออกผลแต่คาโมไมล์เนี่ยก็รีบเหมือนกันนะท่านผู้ชมก็พอๆกับดอกเก๊กฮวยคือพืชอาหารทางหนาวเนี่ยนะครับมันก็จะรีบออกดอกเลย เพราะฉะนั้นนะครับสมุนไพรชนิดนี้เป็นสมุนไพรที่ผ่านงานการวิจัยนะท่านผู้ชมเป็นสมุนไพรที่มี เกี่ยวกับระบบในการย่อยของอาหารบำรุงนะครับบำรุงในการย่อยของอาหารคือการย่อยอาหารของเราเนี่ยบางทีลำไส้ของเราเนี่ยมันทำงานที่แบบสลับซับซ้อนและก็มากมายในการที่จะย่อยอาหารแต่นะครับชาคาโมไมล์นี่ก็เป็นทางเลือกนะท่านผู้ชมเป็นทางเลือกแต่ว่า เป็นทางเลือกในการที่เราจะมาชงชาดื่มแต่สำหรับปีนี้โจก็จะเอาเมล็ดไว้ก่อนนะครับแล้วก็ถ่ายท่านผู้ชมได้รับชมกันยังไม่ได้ทำเป็นชาท่านผู้ชมว่ามันมีรสชาติเป็นอย่างไรบ้างสำหรับที่มหาสารคามนะแต่ว่าเดี๋ยวอีกสักวันหนึ่งเดี๋ยวโจก็จะทำเป็นชาชงดื่มนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมว่าในเมื่อมันลอยอยู่ในแก้วแล้วรสชาติเขาจะเป็นอย่างไรหอมหรือเปล่านะครับ แต่ว่า ตอนกลางวันเนี่ยผึ้งมันจะเยอะแต่ตอนเย็นๆเนี่ยไม่มีผึ้งมาตอมแล้วท่านผู้ชมตอนเช้าเนี่ยจะมีผึ้งนะครับตัวเล็กๆเพราะว่าที่ไร่โจเนี่ยก็จะเป็นไร่มะขามเทศนะครับไร่มะขามเทศเนี่ยเขากำลังจะออกเป็นฝักนะครับเดือนกุมภา ประมาณกลางเดือนกุมภาเนี่ยก็จะเริ่มมีฝักขึ้นบ้างแล้วแต่สำหรับนะครับ ผึ้งเนี่ยมันมาตอมนะครับมาตอมกินน้ำหวานจากดอกคาโมไมล์ และก็สมุนไพรเก๊กฮวยต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหญ้าหวานด้วยสเตเวียนะครับและก็ไม้ป่าต่างๆนะครับที่อยู่รายล้อมนะครับ ก็มีดอก ผึ้งก็จะมาตอมนะครับตอมแล้วก็กินดูดน้ำหวานแล้วก็ไปสร้างรังที่บนต้นมะขามเทศท่านผู้ชมอันนี้โจก็ได้กินรังเขานะประมาณ 6-7 รังแล้วนะแต่ส่วนมากก็คือไม่ค่อยได้มองดูข้างบน เอาละนะครับเราวันนี้นะครับเดี๋ยววันหน้านะโจก็จะมาชิมให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับว่าชงชาคาโมไมล์แล้วมันช่วยผ่อนคลายจริงไหมทางด้านการทำให้นอนหลับสบายหลับลึกนะครับ ทำให้หลับลึกได้ดีขึ้นบางคนเนี่ยการนอนหลับท่านผู้ชมเป็นอะไรที่นั่นมากก็คือหลับยาก เพราะฉะนั้นคาโมไมล์เนี่ยชาคาโมไมล์นี่ก็จะเป็นสมุนไพรทางเลือกนะเดี๋ยวก็บอกว่าเอ๊ะโจก็อันนั้นก็ดีอันนี้ก็ดีไม่ใช่นะครับมันเป็นทางเลือกใครมีอะไรก็สามารถที่จะทำกินได้นะครับเป็นอย่างนั้นแต่สำหรับโจฮักนะสารคามนะท่านผู้ชมก็จะเอามาถ่ายท่านผู้ชมได้รับชมกันว่าถ้าหากท่านใดที่เคยดูคลิปก่อนๆของโจฮักนะสารคามเนี่ยกับลุงโจสมุนไพรเนี่ยนะครับ โจก็จะถ่ายตั้งแต่ตอนเป็นเบี้ยเป็นก้านเล็กๆนะครับ แล้วก็มาทำให้ท่านผู้ชมถ่ายทำให้ท่านผู้ชมแล้วก็ถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่าสมุนไพรชนิดนี้นะครับผ่านงานการวิจัยเนี่ยทำให้นอนหลับลึก บำรุงการย่อยระบบของการย่อยอาหารของเรานะครับก็คือกระเพาะของเราเนี่ย ให้มีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้นนะครับการย่อยช่วยย่อยได้ดียิ่งขึ้น และเป็นสมุนไพรที่มีสารอนุมูลอิสระ ต้านเซลล์มะเร็งได้อย่างดีนะครับไปดูงานการวิจัยได้เลยนะครับว่ามหาลัยเนี่ยโจไม่พูดแล้วกันนะครับแต่เป็นมหาลัยในเมืองไทยนี่แหละนะครับเขาก็มีงานการวิจัยเพราะฉะนั้นแล้วสมุนไพรทางยุโรปเนี่ยนะครับหรือทางอื่นๆที่เขาปลูกกันไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเมืองไทยทางภาคเหนือผมก็เลยมาได้ทำการทดสอบปลูกนะครับว่าให้รู้จักกันว่านิสัยของดอกคาโมไมล์เนี่ยมันเป็นอย่างไรถ้าปลูกในช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้โจก็เพาะไว้แล้วแล้วก็ขุดมานะครับแล้วก็มาเหน็บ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 ไว้เป็นแปลงนะท่านแปลงทางด้านนี้ก็มีนะครับก็ประมาณ2แปลงใหญ่ๆแต่ว่าไอเนี้ยก็จะเป็นแปลงเล็กๆนะครับที่ แปลงประมาณ2เมตรคูณเมตรนะครับ2เมตรคูณเมตรก็ประมาณอยู่4เดี๋ยว1 2 3 4 5 6แปลงนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ2แปลงเนี่ยโจปลูกก่อนไงมันก็เลยออกดอกกันเต็มเลยเนี่ยอันนี้ก็ความสูงก็ประมาณ2ไม้บรรทัดได้ท่านผู้ชมก็ประมาณ เลยหัวเข่านิดนึงถ้าในช่วงเขาออกดอกอันนี้โจไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรมากมายนะไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย โจใส่ขี้วัวนะครับก็คือมูลวัวนี่แหละนะครับใส่มูลวัวที่แห้งแล้วนะครับเก็บไว้เป็นปีแล้วเราก็เอามาใส่นะครับคือเขามีรากที่เยอะมาก แต่ใบเหมือนผักชีนะครับ อันนี้ก็พูดไปนะท่านผู้ชมก็ได้รับชมกันไปด้วยนะครับว่าดอกเขาเป็นอย่างไรนะครับดอกเขาก็ไม่ใหญ่โตท่านผู้ชมแต่ว่า เดี๋ยวโจจะดมให้ดูนะว่าหอมไหม หอมอ่อนๆท่านผู้ชมหอมอ่อนๆแต่ว่าก็ไม่แรงนะแต่เก๊กฮวยนี่แรงนะครับ และเป็นสมุนไพรที่ วันนี้เป็นการนำเสนอเนี่ยคือช่วยย่อยของบำรุงช่วยย่อย บำรุงระบบการย่อยของอาหารในกระเพาะของเราและทำให้นอนหลับลึกคลายความวิตกกังวลนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เรามีปัญหาเรื่องของสภาพจิตใจมากมายท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นสังคมนะครับ เราก็มีปัญหาทั้งนั้นความเป็นอยู่เป็นกินนะครับการหาเงินหาทองนี่ก็หายากหาเย็น นะครับผมอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งท่านผู้ชมวันนี้โจก็ได้มาเชยชมนะครับ สำหรับเราที่ปลูกไว้แล้วเราก็อยากให้ท่านผู้ชมได้รับชมเชยชมไปพร้อมกับลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคามนะครับ สวัสดีครับ ถ้าใครอยากนอนหลับลึกนะท่านผู้ชม แต่ถ้าถามว่าโจทำขายทำนู่นนี่นั่นหรือยัง โจยังไม่ได้ทำแต่เป็นการนำเสนอแต่ว่าปีหน้าเนี่ยนะครับ ก็คงจะทำหลายแปลงอยู่ท่านผู้ชมอย่างน้อยๆก็คือเราทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะเนาะแต่ว่าเราก็ทำคือโจทำของโจเองไง นะครับ ทำเองนะครับทำเองแล้วก็ ปลูกเองทำทุกอย่างเอง แล้วก็ดายหญ้าดายอะไรนี่ก็ดายหญ้ายังไม่เสร็จเลยนะครับ อันนี้หญ้าก็เยอะนะครับผมใบเขาเป็นเหมือนใบผักชีท่านผู้ชม แต่ว่าอันนี้มากด้วยคุณค่าจริงๆนะครับสำหรับต้านเซลล์มะเร็งได้อย่างดี ช่วยบำรุงการย่อยระบบอาหาร และทำให้นอนหลับลึก ดียิ่งขึ้น คลายความวิตกกังวล ช่างงัดดักแหล่สมุนไพรคาโมไมล์สวัสดีครับ ชงเป็นชาชงดื่ม